พลังงานทดแทนหมายถึง พลังงานที่นำมาใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง แบ่งได้เป็นสองประเภท หนึ่ง พลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ได้แก่ ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ เป็นต้น สอง พลังงานหมุนเวียนได้แก่ แสงอาทิตย์ น้ำ ไฮโดรเจน เป็นต้น เป็นพลังงานสะอาดไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
พลังงานชีวภาพ การนำของเสียจากสิ่งมีชีวิต เช่น ขยะที่เป็นสารอินทรีย์หรือมูลสัตว์ไปหมักให้ย่อยสลายโดยปราศจากออกซิเจน จะได้ก๊าซ ทำให้ลดการใช้งานฟอสซิลได้เป็นจำนวนมาก
พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานจำนวนมหาศาลแก่โลก จัดเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สำคัญที่สุด เนื่องจากสามารถเปลี่ยนเซลล์แสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรง
พลังงานชีวมวล เชื้อเพลิงที่ได้จากสิ่งมีชีวิต เช่น ไม้ฟืน ในลักษณะอื่นที่ยังใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ เช่น แอลกอฮอล์ มันสำปะหลัง หากมีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ก็อาจนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตไฟฟ้าได้เช่นกัน
พลังงานลมเป็นพลังงานสะอาดและบริสุทธิ์ใช้แล้วไม่มีวันหมด กังหันลมก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถนำพลังงานลมมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ เช่น การผลิตกระแสไฟฟ้าและใช้ในการสูบน้ำ
พลังงานน้ำ มีการเปลี่ยนสถานะและหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันมีการนำพลังงานน้ำไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในโรงไฟฟ้า